ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับว่า สำหรับวันพุธนะครับที่ 8 นี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ผมมีคำถามหนึ่งคำถามนะครับ ก่อนจะเริ่มกัน มีใครชอบ วิวน้ำพุแบบนี้บ้างนะครับ ผมว่าวิวน้ำพุตรงเนี้ยคือ the best มากเลยนะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบวิวน้ำพุอันเนี้ยมากที่สุดเลยนะครับสำหรับใครที่แบบสงสัยว่ามันเปลี่ยนยังไงนะครับ จิ้มที่ตรงต้นไม้ นะครับ ตรง change skin ตรงนี้นะครับ สามารถเลือกได้ไอ้ส่วนที่เรามีว่าเราอยากจะใช้ส่วนไหน นะฮะ ส่วนผมคิดว่าแบบน้ำพุนี่คือ the best ที่สุดละ สวยอ่ะ อันนี้พาดูนิดนึงอุ้ยก็มีหลายอันอยู่นะ สองอันที่ถูกใจมั้ง แต่ผมชอบน้ำพุอ่ะ มันดูแบบ เหมือนอาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคน อ่ะนอกเรื่องแหละนะครับ กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงว่าวันนี้มีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ หลังจากที่ผมเห็น patch แล้วเนี่ย 270 กว่า MB นะครับ ก็คือข้อมูล patch ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีการนำตัวละครเข้ามาแล้วนะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ เห็นนะครับ ยังไม่ได้เอาเข้าสู่ระบบนะครับ แต่ว่า patch อาจจะโหลดมาแล้ว ถ้าเปิดดูตรงนี้อาจจะยังแบบไม่ได้มาตัวละครตัวใหม่ SP 1 ตัว SSR 1 ตัวนะครับ ก็คือ ซูซาบิ SP กับ ซูซานโอเนาะนะฮะกิจกรรมแรก มาดูกันนะครับ กิจกรรมแรกก็คือ Pink Sky นะครับ Pink Sky Summon นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก ทางกลุ่ม Onmyoji นะครับ Onmyoji Thailand นะครับ แอดมินได้แปะเอาไว้ลงให้นะครับ ได้มาอ่านกัน นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลมากๆเลย นะฮะ กิจกรรมนี้ เป็นกิจกรรมเหมือนแบบ raid ดักเขาเรียกว่า raid ดักนะครับสำหรับผู้เล่นที่ อยากจะเปิดหาตัวละครผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ย เปิด raid พวกนี้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นผมแนะนำผมว่าเก็บยันไว้ไปเปิด raid ใหญ่ดีกว่านะครับ ก็คือ raid ตัวละครใหม่เข้ามา ดีกว่านะครับ แต่ว่าคนที่มีทรัพยากรเปลืองๆแล้วเนี่ย ก็สามารถสุ่มหาม้าดำได้นะครับ เปิด 40 ใบได้ม้าดำเนาะ เดี๋ยวขอดูรูปภาพหน่อยมีรูปภาพสวยๆไหม เผื่อจะซื้อ <laughs> เผื่อจะซื้อนะครับ ยังไม่เจอที่ถูกใจเท่าไหร่ เหมือนจะมีวิวนี้ดีอยู่ แต่ก็เฉยๆนะ ภาพไม่ค่อยชอบลายเส้นตรงนี้ เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักอันเนี้ย เอ็นมะเฮ้ยมาลายนี้น่าสนใจ แต่ซื้อไม่ได้อะทุกคน 20 ใบ นะครับ ไม่เป็นไร ไม่เอาก็ได้ แต่ว่าฮาโลวีนมันสวยดีนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับเป็น skin จิ๊กซอว์เซเมเนาะ น่าจะเป็นอันนี้ นี่อันนี้นะครับสำหรับ อันนี้ก็คือให้เราแบบ ทำ quest นะครับ แล้วเราจะได้จิ๊กซอว์1ชิ้นนะครับ สี่เหลี่ยมอันนึงเท่ากับ1ภารกิจนะครับ แล้วก็วันหนึ่งจะให้มากี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 5 ภารกิจ นะครับ ต่อวันหนึ่ง สามารถทำได้นะครับ แต่ว่า อาจจะมีภารกิจหนึ่งที่ไม่จำเป็นก็ได้อย่างไอ summon ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวผมแปลให้ฟังก่อนเลยแล้วกันนะครับ ภารกิจแรกนะ ก็คือ summon นะครับ ใช้ยันอัญเชิญนะครับ แบบไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่ใช่ยันแตกหัก2ใบนะครับ ก็จะได้1 quest ไปเลย แล้วก็ quest ที่2ก็คือเคลียร์มิตามะนะครับ10ครั้ง แล้วก็เคลียร์ด่าน EXP ด่านคอน ด่านเนน ด่านคาเคนก็คือตีปลาหมึกนะครับ1ครั้ง แล้วก็ไอวอน quest เนี่ยก็คือ quest ซิลนะครับ แล้วก็อันล่างก็คือ Demon Encounter คือตีบอสรายวันนั่นเองนะครับ เวลาเราได้พวกนี้มาแล้วล่ะ เราต้องขยับขยับขยับเลยนะ ขยับเลื่อนไปให้มันตรงว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้าเกิดว่าตรงปุ๊บมันจะได้ของรางวัลนะครับ เราสามารถเปิดดูตรงตาตรงนี้ได้ว่า ภาพตรงนี้มันอยู่ตรงไหน ไอ้รูปที่เราได้มาเนี่ย มันอยู่ตรงส่วนไหนนะครับ อย่างของผมก็ตรงนี้จะเหมือนแบบเป็นเส้นเชือกเนาะ แดงๆ น่าจะเป็นตรงมุมนี้ปะ มุมนี้ปะ มุมนี้ เห็นปะ ได้ปุ๊บมันจะได้ของอย่างนี้ นะครับ ก็จัดไปนะครับ ภารกิจก็จะมีประมาณนี้ สามารถซื้อได้เนาะ น่าจะซื้อได้ จึ๊บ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 ซื้อได้จริงด้วย นะครับ skin ครบทั้งตารางได้ skin เซเมไปเลยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ควรจะจัดเลยนะครับ skin หายากอยู่นะ ถ้าไม่ซื้อนะครับ ต่อไปนะครับ อันที่3ก็คือจะเป็น pass รายเดือน pass เดือนนี้น่าจัดมากเพราะว่าเป็น skin ของโอราเกะนะครับ เป็น skin แรกของพี่แกเลยเนาะ ก็ว่าได้ นะครับ ไม่มี skin มานานมากๆ ตั้งแต่มีตัวละครออกมานะฮะ น่าจัดมากนะครับ แพ็คนี้เติมแล้วคุ้มมากนะครับ100ประมาณ100 100นิดๆเติม150 บาทได้50หยกใช่ปะก็ประมาณ120 บาท ตีราคาประมาณ120 บาทนะครับ40หยกนะครับ ได้ม้าดำได้ skin แล้วก็ได้ของนู่นนี่นั่นอีกเห็นปะ คุ้มมากนะครับสำหรับแพ็ครายเดือน100เดือนละ150ก็ไม่ได้แพงมากเนาะ นะครับ ใครมีตังก็จัดเลย นะครับ ต่อไปเป็นอัปเดต Area Boss นะครับ ซึ่ง นะ Area Boss เป็นเพิ่ม Ultra Area Boss อันนี้ขอข้ามแล้วกันนะ เป็นข้อมูลที่ ไม่ค่อย มีอะไรมากนะครับ เป็นการปรับปรุงนิดหน่อย ต่อไปเป็นปรับปรุงในส่วนของอะไรอะ Rookie Guild เหรอ คืออะไรเอ่ยเนี่ยขอดูหน่อยนะครับ ว่ามันมีอะไรเข้ามา ตรงกิลส่วนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจนะ Glory มันคืออะไร อันนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับทุกคน แต่อาจจะเกี่ยวกับระบบกิลถ้าหากว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากก็ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ อันนี้ใครรู้สามารถมาคอมเมนต์บอกได้นะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแบบ อัปเดตอย่างเช่นแบบมีบอสกิลมาใหม่ มี ระบบ buff มีอะไรอย่างเงี้ยใหม่ อันนี้เราจะรู้ แต่ว่าอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ อะไรอ่ะ มี rate up พิเศษ อัญเชิญสำหรับผู้เล่นที่กลับมา อ๋อ EXP Zone Console ให้มีความง่ายและเหมาะสมมากขึ้น อ๋อ ปรับปรุงเรื่องความง่าย โอเค ต่อไปเป็นการปรับปรุงอะไรอ่ะ Lantern เนาะ อันนี้จะเกี่ยวกับการผู้เล่นเก่าแล้วนะครับ เป็น summon ของผู้เล่นที่กลับมาเล่นนะครับ อัญเชิญจะไม่นับความคืบหน้า ใน boarding ด้วย ทำ quest สะสมคะแนนเพื่อแลกซื้อของในร้านค้า มีระบบสะสมสมาชิก ร้านค้าสำหรับใช้แต้มแลกซื้อ อันนี้เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช่อันเดียวกับตรง summon ตรงนี้หรือเปล่า ขอเช็คนิดนึงนะครับ มันจะมีร้านค้าตรงนี้ boarding นี่ไง มันจะมีตรงนี้นะครับ เหมือนกับให้แลกซื้อปะไม่รู้ว่าใช่ของผู้เล่นใหม่เนี่ย มันจะมีให้มาซื้อตรงนี้เพิ่มหรือเปล่านะครับ แต่นี่คือของผู้เล่นเก่าก็จะเป็นประมาณนี้ เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คือ อ๋อ สามารถซื้อตัวละครได้เหรอ ถ้าเป็นตัวเก่าแบบนี้นี่ skin ใช่ไหมอันนี้ skin ใช่ปะ แต่ว่าพูดถ้าเกิดเป็นผู้เล่นที่กลับมาเนี่ยน่าจะมีของซื้อเยอะกว่านี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเค แล้วก็อัญเชิญยันม่วงนะครับ อันนี้จะมีการเปลี่ยนไปนี่ดูตรงนี้ ยันม่วงนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่ มีอัปเดตแบบ รายสัปดาห์นะครับ ทุกๆ2สัปดาห์ก็จะแบบมีเปลี่ยนตัวละครให้เลือกนะครับ ไม่มีอะไร ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับ ต่อไปอัญเชิญหวนคืนนะครับ อัญเชิญหวนคืนเพิ่มฤทธิ์ SP นินจา อัญเชิญหวนคืนนี้น่าจะเป็นตรงแถวๆตรงนี้ปะ ตรงนี้หรือเปล่า อัญเชิญหวนคืน เพิ่ม rate เพิ่ม rate โอกาสชิกิงามิ ซูซูฮิโกะ แล้วก็ฟูเกนนะครับ แล้วก็ SP นินจาในช่วงรอบนี้ อัญเชิญหวนคืน Return น่าจะเป็นการกลับมาปะ อันนี้ไม่แน่ใจ เกี่ยวกับอัญเชิญเป็นการเหมือนกับเพิ่ม rate ตัวละครพวกนี้มากขึ้นเนาะ แล้วก็มีการอัปเดตร้านค้าแมว ซึ่งอัปเดตร้านค้าแมวนี่ผมไม่มั่นใจเลย เอาจริงๆนะ ผมไม่รู้ว่าอัปเดตของเขาคืออัปเดตอะไร อัปเดตระบบหรือว่าอัปเดตของ อันนี้บอกตรงนะเนี่ย มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคน ดู มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ ไม่มีนะเอาจริงๆ ก็เหมือนเดิมตลอดของเหมือนเดิมเยอะขึ้นเหรอจะบอกว่าเยอะขึ้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจ อาจจะอัปเดตก็คืออาจจะแบบมีการเปลี่ยนแปลงของจากครั้งที่แล้ว ว่าแบบมีอย่างอื่นเข้ามาอัปเดต อะไรอย่างเงี้ยสับเปลี่ยนไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับที่ผมเข้าใจเพราะว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ก็เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็คืออย่างที่10นะครับ เป็น Fortune Bonus Event นะครับก็คือเป็นเพิ่ม buff หรือเปล่าเนี่ย เวลาฟาร์มหรืออะไรเงี้ยเราจะได้ buff มากขึ้น ใช่ไหม เนี่ยฟาร์ม Evo มิตามะดันปกติจะได้ buff แถมมาจะมีโอกาส drop buff พวกนี้ด้วยนะครับ buff EXP buff เงิน buff Evo buff มิตามะ แค่นั้นเองนะครับ หมดแล้วนะครับ สรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับมันจะมีคนนะครับผู้เล่นที่กลับมาเล่น แล้วแบบมาถามว่าพี่มีตัวละครไหนน่าเลือกซื้อบ้างน่าแนะนำ น่าหาบ้างนะครับจะมาตอบคำถามนี้ อีกทีหนึ่งแล้วก็อีกเรื่องก็คือเรื่องของตัวละครใหม่2ตัวที่กำลังเข้ามานะครับ คาดว่า วันพุธหน้าจะมีอัปเดตมาใหม่นะครับวันพุธนี้เตรียม patch ของตัวละครเข้ามาในเกมแล้วแต่ยังไม่มีอีเวนต์อะไรแต่อย่างใดนะยังอัญเชิญไม่ได้นะครับแล้วก็พุธหน้าเนี่ยน่าจะเป็นเตรียมกิจกรรมเตรียมความพร้อมนะครับแล้วก็วันพุธถัดไป ก็จะแบบ เปิดได้นะครับ วันที่19นะครับวันที่19ก็จะเปิดได้ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของเฮ้ยกลับมาเล่นปุ๊บตัวละครไหนน่าจัดบ้างนะครับน่าเลือกบ้างนะครับ ตอนนี้นะครับในตอนนี้เลยนะ ตัวละครนะครับถ้าสามารถเลือกได้ นะ จะมี2ตัวเลย1ก็คือพ่องู SP แต่พ่องูน่าจะเลือกไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวยังใหม่อยู่นะ2ก็คือเป็นอาชูล่าก็คือตัวนี้ นะครับเป็นตัวถามว่าทำไมนะครับผู้เล่นใหม่ มันผู้เล่นใหม่มีแล้วมันยังไม่เก่งมากหรอกนะครับแล้วก็อาจจะดูยากนิดนึงถ้าเทียบกับคุโรมุโจแต่ว่า มันเป็นตัวที่ทำ damage แล้วก็เอาไว้เล่นกิจกรรมลงนู่นลงนี่ได้ดี นะครับเพราะว่า damage มันแรง หรือใครจะเลือกเป็นแบบใช้คุโรมุโจไปก่อนก็ได้แล้วก็เลือกเป็นพวก support มาก็ได้นะครับมา sup ทีมแทนซึ่ง support ตอนเนี้ย ตัวละครที่จะเป็นแนะนำเนี่ยจะเป็นคางูยะ SP นะครับตัวนี้หนึ่ง ที่แนะนำนะถ้าเป็น support ถ้าจะเลือก support มา จะเป็นตัวสายแบบแจกไฟซะมากกว่านะครับแล้วก็2เลยจะเป็นน้องเซน นะครับจะเป็นเทพ support 2ตัวปัจจุบันนะครับที่แจกไฟด้วยแจก buff ด้วย buff แรงมีไฟแจกนะครับที่น่าแนะนำนะมีประมาณนี้ อ่ะประมาณนี้ก่อน ตัวละครที่ผู้เล่นใหม่มีแล้วรุ่ง แล้วแบบมีแล้วแบบสามารถเล่นได้เรื่อยๆนะครับไปได้ง่ายที่สุดก็คือหลักๆก็คือตัว damage เพราะว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยมี damage ต้องหาตัวละครที่เน้น damage ก่อน ก็คือพ่องูกับอาชูล่าที่แนะนำไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวอื่นที่มาเสริมล่ะทำยังไงเอาตัวไหนดีนะครับ จริงๆก็มีหลายตัวนะ แต่ขอดูก่อนนะครับว่ามีตัวไหนน่าแนะนำบ้าง ไปดูทาง SP เลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้วิตีบอสยังไม่ต้องเนาะ โอทาเกะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าเทียบระหว่างโอทาเกะกับอาชูล่า ผมเอียงไปทางอาชูล่ามากกว่านะครับ ข้อเสียมันเยอะแต่ว่าเรื่อง damage มันจัดมากนะครับ ถึงแม้โอทาเกะจะรู้สึกว่าเอ้ยมันเล่นง่าย มันดี skill มันอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ด้วยความที่มันแรงอะเนาะ ด้วยความที่อาชูล่ามันแรงอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ชีวิตง่ายกว่า นะครับ เวลาแบบเล่นเล่นแบบตีที่ต้องปั๊มคะแนนหรืออะไรอย่างเงี้ย อาชูล่ามันไปได้ไกลกว่า เก็บแต้มกิจกรรม มันทำให้เราเก็บกิจกรรมได้เยอะ มีโอกาสได้ง่ายกว่า เท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะเน้นทำให้เราปั้นตัวที่เน้นเล่นกิจกรรมไปเลย เรื่องฟาร์มเรื่องอะไรเงี้ย ค่อยทำทีหลัง พอเราเล่นกิจกรรมได้ปุ๊บ เราของจากกิจกรรมอะ มาปั้นตัวได้เร็วกว่าเราไปฟาร์ม นะครับ อันนี้คือแผน ประมาณนี้ ที่ผมมองไว้จะมีประมาณนี้ ตัวที่เหลือถามว่าดีไหมดีนะ แต่ว่าแนะนำเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับ ง่ายๆ จริง ๆ มีตัวอื่นแนะนำอีกแต่ว่า โฟกัสแค่2 3 4 ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ จบแล้ว สำหรับ อัปเดตนะครับวันพุธนี้อีกไม่เกิน 2 อาทิตย์นะครับ เตรียมตัวเปิดยันได้เลยนะครับ วันที่ 19 หลังอัปเดตนะครับ ถึงจะสามารถเปิดยันได้ อย่าเพิ่งเปิดนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับกับการหาของตัวละครใหม่ 2 ตัวนะครับ จัดไปสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ